จะใช้น้ำยาบ้วนปากไหนบ้าง
เขาเรียกว่าการ pulling ใช่ไหม pulling ก็ดึงการดึงใช่ไหม pulling ก็ดึงดึงผ่านฟันนะเบาๆไม่ต้องแรงไม่ต้องแรงไม่ต้องแรง15 ถึง 20 นาที
โอ้ย
แล้วบ้วนทิ้งล้างปากให้ดี
ครับ
ค่ะ
การบ้วนไปทิ้งเนี่ยก็ต้องเนี่ยคือเชื้อโรคนะที่
อืม
ค่ะ
ร่างกายเราดึงออกมาทำได้1 ถึง 4 ครั้ง
อืม
ต่อวันนะครับ
โอ้ย
ทำตอนไหนตอนท้องว่างด้วยนะ
ครับ อ่า
ท้องว่างก็ดีนะครับ
ค่ะ
oil pulling เนี่ยมันจะกระตุ้นยังไงล่ะกระตุ้นร่างกายเราดึงพิษออกมานะที่
ครับ
อืม
ลิ้นที่ปากเราเนี่ยมันเป็นที่ศูนย์รวมของเส้นลมปราณ
ครับ
ค่ะ
อืม
นะเห็นไหมการหมอนี่หมายว่าหมอจีนหมอไทยหมออะไรแต่
อืม
จะลิ้นใช่ไหมทุกไปหาหมอหมอก็อยู่ที่ลิ้นลิ้นนี่ก็มี
อ๋อเวลาไปตรวจก็จะต้องแลบลิ้น
อ๋อ
โอ้โหเขาจะแพทย์จีนนี่นะถือว่าลิ้นเนี่ยดูอันดับหนึ่งเลยไปที่ไหนก็ต้องดูลิ้นให้ได้ก่อนลิ้นนี่เป็นยังไงเพราะว่าที่ลิ้นเนี่ยจะมีแสดงเลยว่าปอดเป็นยังไงตับเป็นยังไง
ครับ ครับ
กระเพาะเป็นยังไงมันหมดเลยเมื่ออมเข้าไปนะครับเมื่อเข้าปากปั๊บเนี่ยมันจะกระตุ้นจุดต่างๆมากมายเลย
ครับ อืม อืม อืม
ค่ะ
ให้ปลุกพลังขึ้นมาปลุกขึ้นพลังขึ้นมาในการต่อสู้ขึ้นมา
ครับ
อ๋อ
ร่างกายเรา เนี่ยผมเจอมานะ45 วันที่ผมเคยทำมาเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่แรกๆนี่อาจจะดีขึ้นมาฟันเฟิงขาวขึ้น
ครับ
โอ
นะตั้ง้แรกเนี่ยฟันขาวขึ้นเลยนะครับแล้วก็อุจจาระได้ดีขึ้นจาก
ครับ
oil pulling เนี่ยนะอุจจาระดีขึ้นต่อมาสัก10
ค่ะ
วันมันจะเริ่มแล้วภาวะวิกฤตเริ่มเกิดขึ้นมาแล้ว
ครับ
ปวดเมื่อยตามข้อเนี่ยนอกจากเราใช้พลังในการที่ทำนวดนะ
อืม
ข้อปวดนะครับพอ 20 กว่าวันนี่ผมเดินจะขึ้นชั้นล่างนะขึ้นจะนอนชั้น4นะก็เรียกว่าแทบจะต้องคลานขึ้นมาเลยนะวิ
ครับ ครับ
โอ้ยจริงเหรอ
ใช่คลานขึ้นมาเลยคลานขึ้นมาเลยนะครับ20
อ้าว
วันนี่นะครับ
ครับ
มันปวดเข่าปวดข้อพอวันที่30 กว่าเนี่ยนะไอทั้งคืนอันนอนไม่ได้เลยนะจนลูกชายเนี่ยนะแล้วก็ภรรยาเนี่ยบอกว่าพ่อให้ไปหาหมอเหอะ
ครับ
เป็นวัณโรคหรือเปล่า
ป่านเนี้ย ไม่ใช่ปอดเนี้ยแล้วนะนอนไม่ได้แล้วผมต้องเข้าไปอยู่ในห้องพระแล้วนอนคนเดียวไม่ได้นอนด้วยไปนั่งสมาธิรับ
อืม ครับ อืม
เพราะลงตัวลงเมื่อไหร่ไอ
อืม ไอ
ไม่นะเรียกว่าผอมโกรกเลยช่วงนั้นนะแต่ผมทน
ครับ อืม อืม
ทนเพื่ออะไรเพราะว่าผมต้องเอาความรู้และสิ่งประสบการณ์เนี่ย
ครับ อืม
มาบอกคนทั่วประเทศว่า
อืม
วิธีการนี้มันใช้ได้ไหมที่ออกมันที่เขาใช้กันทั่วโลกเนี่ย
ครับ
ได้ใช้ได้จริงหรือเปล่า
มันใช้ได้ยังไงใช้ได้จริงไหม
ครับ
จะตายก็ยอมนะเพราะวันหมอนะครับจะต้องทดลองให้ได้นะ
อืม
ค่ะ
พอ45 วันทุกสิ่งทุกอย่างนี่หายเป็นปลิดทิ้งเลย
พอครบ45 วันปั๊บร่างกายแบบว่า
เป็นยังไงครับคือสภาพมันเป็นยังไงบ้าง
หาย มันหายเลย สภาพปกติเลย ไม่ไอคืนนั้นไม่ไอเลยนอนแล้วไม่ไอเลยไม่ไอแล้วกินข้าวได้ดี
อืม
อาการที่ปวดเมื่อยต่างๆเนี่ยนะมันเป็นอยู่2-3 วันก็หายไปนะ
อืม
ค่อยๆหายทีละโรคทีละโรคมันเหมือนอย่างนี้วิมันเหมือนกับการที่ว่า ผ้านี่ที่พับไว้เนี่ยเขาพับไม่เรียบร้อย
ค่ะ
อืม
มันลื้อมาครับ oil pulling นะมันลื้อขึ้นมาลื้อขึ้นมาแล้วพับใหม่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 
อืม
อย่างนั้นเลยนะใช่
จัดให้มันเป็นระบบ
ครับ
จัดให้เรียบร้อย
อื
อืม
จัดให้เรียบร้อยปอดเราเคยไม่ดี
ม
ครับ
มันก็ปลุกให้ปอดเราทำงานได้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
อ๋อก็คือพูดง่ายๆว่ามันเหมือนสร้างสมดุลให้ข้างในเป็นแบบว่าทำงานได้เป็นปกติทำงานได้ดี
นะครับถึงบอกว่าเราถึงเชื่อมั่นในการทำ oil pulling เราถึงกล้าพูดเพราะว่าประสบการณ์ชีวิตจริงๆที่ทำมา
ครับ
อืม
ถ้าเป็น คนทางบ้าน จะแนะนำเขายังไงครับในการทำ oil pulling
ถ้าหากว่า oil pulling เนี่ยนะครับ
อืม
ผมบอกแล้วว่าผมทุกครั้งที่ผมให้ทำ oil pulling เนี่ยนะผมจะบอกให้บอกว่ามันแรงนะ
ครับ อืม
อืม
น้ำมันอะไรบ้าง
มันใช้น้ำมันอะไรก็ได้ครับน้ำมันปกติน้ำมันหีบเย็นขอเป็นน้ำหีบเย็นแล้วกันนะสมัยก่อนโบราณเนี่ยนะของอายุรเวทนี่ก็ใช้น้ำมันงาเกลือน้ำมันทานตะวัน
เช่น น้ำมันงา น้ำมันระวัง
ครับ
หีบเย็นสมัยก่อนไม่มีน้ำมันมะพร้าว
อืม อืม
ทำไมเราใช้มะพร้าวเพราะว่าเราเคยใช้เคยกินอยู่แล้วเราก็มาทำซะเลย
อืม
ตัวนี้เนี่ยมานะครับทำมาก็ได้ผลไม่ได้ผลเหมือนกัน
ครับผม อืม
แล้วแต่ละคนนะคะคุณหมอมีเอฟเฟกต์เหมือนกันไหม
มันจะไม่เหมือนกันครับแล้วแต่คนแล้วแต่คนมีปัญหาแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนกินแล้วทำแล้วไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเลย
อืม
ไม่เป็นไรเลย
ผมจะบอกว่า เพิ่มเลยนะเป็น2 ครั้ง3 ครั้งมันจะมีหาปัญหาไหม
อืม
ถ้าคนที่กินยาเยอะๆอย่างสมัยก่อนหมอแดงเนี่ยกินยาเยอะมากนะกิน
ครับ ครับ
ค่ะ
ยาเยอะมากนี่คือการล้างพิษครับล้างพิษออกมาแล้วก็ยังทำมันอยู่ทุกวัน
อืม
อืม
นะเพราะว่าเราเนี่ยครับเพราะว่าเราต้องเจอหวัดเนี่ยมากมาย
อืม
ครับ
เราต้องให้ทำให้เราอย่างน้อยมันก็เป็นวิธีการที่ช่วยตัวเอง
อืม
อืม
นะไม่รอเขาเรียกว่าไม่นอนหลับทับสิทธิ์หรือว่านั่งรอโชคชะตาอยู่
อืม
รอความช่วยเหลือของคนอื่น
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าจะวัคซีนจะมาเมื่อไหร่
ครับผมน้องวิครับจากที่เราพูดคุยกันมานะครับน้องวิหายสงสัยหรือยังครับว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมีประโยชน์จริงๆนะ
หายสงสัยแล้วค่ะพี่นัทเพราะว่ามีการการันตีจริงค่ะจากคุณหมอนักวิชาการคุณหมอแดงแล้วก็ผู้ใช้จริงว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ย
อืม ครับ ครับ อืม ครับผม อืม
มีประโยชน์ในการป้องกันรักษาโรคได้ด้วย
ครับผมได้ทั้งการทานนะครับแล้วก็ทั้งการอมคือการ
ใช่
oil pulling เลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพอยู่นะครับลองเอาการทานน้ำมันมะพร้าวนะครับหรือว่าการทำ oil pulling เนี่ยไปใช้ในการรักษาสุขภาพแล้วก็ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงขึ้นดูนะครับ
สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วค่ะกลับมาพบกับวิพี่นัทแล้วก็คุณหมอแดงได้ใหม่นะคะในรายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้นพร้อมสาระเรื่องสุขภาพดีๆที่จะทำให้คุณยกมือได้สุดแขนในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้ง3คนขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เต้านม
มะเร็งเต้านมนี่ก็เหมือนกันนะฮะมีเคสหลายเคสเลยที่ได้ทานน้ำมะพร้าวแล้วหายเลยดร.บรูซไฟฟ์ซึ่งจะมาเมืองไทยเร็วๆนี้แล้วนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เป็นผู้ทดลองเลยว่าเขามีคนไข้ที่เป็นมะเร็งเต้านม
เต้านม
ค่ะ
แต่แล้วมันได้ละลามไปที่ กระดูกสันหลังแล้วก็
ค่ะ
อืม
กะโหลกศีรษะ
ค่ะ
ครับ
หมอได้ผ่าตัดที่เต้านมออกหมดแล้วแต่บอกไม่มีทางรักษาเพราะเข้าไปในไขสันหลังแล้วก็กะโหลก
ครับ
ค่ะ
อืม
ในส่วนกะโหลก
ครับ
หมอก็ผู้หญิงคนนี้ก็กลับไปได้ข่าวว่าน้ำมะพร้าวรักษาได้อย่างน้อยก็ยังมีหวัง
ค่ะ
อ่า
อ่า
ทานแต่น้ำมะพร้าวตลอดไปเลย6 เดือนนั่นเองหลังจากนั้นกลับไปหาหมอหมอตกใจเลยไม่มีอะไรไม่มีเชื้อ
ครับ ครับมะเร็ง
ไม่มีไอ้มะเร็งอยู่ในส่วนที่รักษาไม่ได้เลย
ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น